สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม พ่วมเลิกจากเวียกจากงานมาครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทั้งยุโรปและก็ทั้งอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับผมสิมาเว้าถึงเกี่ยวกับการคอมเมนต์นะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี เนาะแคปหน้าจอนะครับส่งมาให้ผมนะครับก็สิมีนะครับพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ อ่ามาคอมเมนต์นะครับมาด่าผมนี่แหละนะครับแล้วก็คอมเมนต์ยาวน้อยหนึ่งนะพี่น้องครับ อ่าที่ที่ผ่านมานี่ อ่า เอฟ ซี ส่งมาหลายนะครับผมผมก็ได้อ่านเบิ่งนะครับแต่ว่าบ่ได้ฮู้สึกไปเครียดไปแค้นพี่น้องเห็นบ่ครับสังเกตผมบ่ค่อยไปเขียนตอบโต้กับพวกคอมมิวนิสต์เด้ บ่ได้เขียนไปตอบโต้คือแนวใดหนึ่งตอบโต้ไปผมก็บ่ได้เงินนำนะครับ อ่าผมไม่ได้เงินผมจะไปตอบโต้ทำไม สอง คนกลุ่มนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่มีอำนาจหรือมีเงินหรือรวย นะครับเป็นแค่ประชาชนทั่วๆไป ผมไม่เคยที่จะลดตัวไปตอบคอมเมนต์ให้ยาวขนาดนั้นนะครับเสียเวลาสำหรับผมนะฮะ มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับพี่น้องอันนี้คือต้องขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ยิ่งด่าผมเยอะผมยิ่งชอบนะครับแล้วกดแชร์ด้วย คุณเข้าใจไหมครับ อันนี้นี่คือยูทูบเบอร์นะนะครับยิ่งด่ายิ่งชอบยิ่งเป็นประเด็นนะครับผมด่ารัฐบาลด่าพวกลาวแดงนี่ผมมีความสุขนะ ผมมีความสุขผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับผมยิ่งได้เงินนะครับ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่พัน เหรียญนะครับตัวนี้คือเรื่องจริงนะ ทุกวันนี้ด่าพวกลาวแดงพวกคอมมิวนิสต์พวกกันดารพวกนี้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่พัน เหรียญยังไม่รวมกับเงินทำงานนะครับเดือนหนึ่ง สามพัน เหรียญเป็น เจ็ดพัน เหรียญนะ ยังไม่ได้รวมนะถามว่าอยากด่าไหม คือผมจะด่าจนกว่าผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการคือหนึ่ง ต้องปล่อยตัวน้องๆที่ถูกจับ ในสปป.ลาวข้อหาวิจารณ์รัฐบาลลาว ถ้าน้องๆนะครับสมาชิกกลุ่มฟรีลาวที่ถูกจับทั้งหมดในสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็นหลอดคำธรรมวงศ์สุการใจทัศน์สมพรพิมสอนนะครับสามคนนี้ถูกปล่อยตัวผมจะเลิกพูดถึงพวกลาวแดงผมไม่ได้อยากพูดนะ ทุกวันนี้ ยิ่งสิ่งที่ผมต้องการผมไม่ได้ ผมยิ่งชอบนะครับผมได้ด่าทุกวันผมมีรายได้เนี่ยนะครับมันคือความสุขผมนะ โดยที่ผมไม่ต้องทำงานผมก็อยู่ได้ ผมเสียภาษีนะผมด่ารัฐบาลลาวแดงทุกวันนี้ผมเสียภาษีนะไม่ได้ว่าด่าฟรีๆนะเดือนนึงไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยเหรียญผมเสียภาษีให้รัฐบาลแคนาดานะ นะครับ อันนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ให้นะครับ อ่ะนะครับ เพิ่นบอกว่าอ่ามึงก็ได้เพิ่นเขียนเป็นภาษาลาวเนาะ มึงก็ได้แต่หอนแลกขี่ทั้งชีวิตไปหอดมือตายเท่านั้นละบักคุ้ยบักขี้ขาแคนาดานะครับ คุณถามหน่อยว่า เราภูมิใจนะ เรายอมเป็นขี้ข้าทุกชาติที่เจริญและพัฒนาดีกว่าเราเป็นขี้ข้าคำว่าลาวแดงนี่คือต่ำกว่าทุกชาติบนโลกนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะครับต่ำกว่าทุกชาติบนโลกนี้ แค่เอ่ยชื่อว่าลาวแดงเนี่ยเรายังขยะแขยงเลยนะ เราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเลยอย่าเรียกเราว่าพวกลาวแดงนี่พวกเราเกลียดมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นคือเราจะเรียกว่าคนเนี่ยถือว่าให้เกียรติมากเลยนะ ถ้าคนมันต้องฉลาดกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นพวกสนับสนุนพวกลาวแดงนะครับมันต้องมันต้องฉลาดกว่านี้ในการคอมเมนต์ในการออกมาวิจารณ์ในการออกมาตอบโต้นะครับ แต่ละคนที่มาคอมเมนต์ด่านะครับเราไปส่องโปรไฟล์เรารับไม่ได้เลย เราไม่สมควรที่จะไปตอบโต้ไปเขียน เพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลย แล้วคนนั้นก็เป็นแค่ประชาชนทั่วๆไปไม่ได้มีอำนาจอะไรคุยไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นะครับ เราทำหน้าที่ของเราไปดีที่สุดนะครับด่าต่อไปนั่นคือความสุขของเทพโยด่าแล้วได้เงินนะครับฟังให้ชัดนะครับพวกลาวแดงนะครับด่าแล้วได้เงินมันคือความสุข ยิ่งด่าผมมาผมยิ่งชอบผมมีคอนเทนต์เพิ่ม นะครับคุณกดแชร์ไปผมยิ่งชอบนะครับแชร์ไปให้ถึงนุ่นบักซ้อนไส้สีพันดอนผมนะครับผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะครับมันคือความสุขมันคือสิทธิผม นะครับสิ่งที่ผมวิจารณ์นะครับที่ผ่านมาอันไหนที่มันไม่ใช่เรื่องจริงคุณออกมาตอบโต้สินะครับ อย่าไปถือสายพวกลาวแดงบางตัวนะครับตั้งเฟซปลอมมาพิมพ์เอารูปไปเขียนปิดแปะตรงนู้นตรงนี้นะครับทำได้แค่นั้น ขนาดผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดยังได้แค่นั้นแค่ประชาชนขี้ข้าธรรมดาทั่วไปจะมีปัญญาอะไรผมถามหน่อย มีอาวุธนิวเคลียร์ในมือเหรอ นะครับ สามารถยิงมาถึง ถึงหน้าบ้านผมเลยเหรอนะครับไม่มีปัญญาครับและไอ้พวกที่มาพิมพ์เขียนขู่นะครับส่งเฟซปลอมข้อความมานะครับ ผมเห็นเอ่ยว่าลาวแดงผมก็รู้แล้วครับไม่มีปัญญา ต่ำ ต่ำกว่าสัตว์อีกด้วยซ้ำนะครับ ผมให้แค่แค่นั้นไม่มีปัญญาเลยเลยทำไมผมไม่ได้ไปตอบโต้ไปเขียนไปด่าครับจ่ายเงินเงินเงินมาสิจ่ายเงินมาให้ผมสิครับผมจะไปตอบโต้แล้วเอ่ยถึงชื่อคุณ คุณไม่ได้มีคุณค่าอะไรที่ผมจะต้องมาเอ่ยชื่อคุณแล้วนำเสนอคุณในช่อง YouTube ผมนะ คุณต้องจ่ายค่าโฆษณามานะครับอันนี้ฝากถึงพวกลาวแดงนะ ที่เห็นมา คอมมงคอมเมนต์นะครับเยอะนะครับในช่อง YouTube ตัวนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนห้าพัน คน ประมาณร้อยคอมเมนต์มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ พวกลาวแดงหลงคอกเขามาครับ มาพิมพ์เขียนตุ๊ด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 นะครับ กูเห็นภาษาการพูดแล้วกูก็รับไม่ได้แล้วนะครับ ไอ้ไอ้ที่รับไม่ได้คืออะไรนะครับ ความคิดเห็นที่มาปะปนกับคอมเมนต์ของคนอื่นนะครับ มันไม่รู้สึกอายตัวเองนะนะครับ แอดมินไม่ได้ให้ไม่ได้ถือสาไม่เคยคิดอยากจะอ่านเลยนะครับ ผมบอกนะครับว่าถ้าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับผม ไม่ว่าจะมาเฟซผมก็ช่างนะครับ คุณอยากได้ข้อมูลนะครับ คุณไม่ต้องคอมเมนต์หรอกครับ คุณจะได้อยู่นานๆ แต่ถ้าคุณดิ้นออกทีไรปุ๊บนะครับ โดนผมสาดน้ำร้อนน้ำกรดใส่เลยนะ ผมกดบล็อกทันทีเลยครับ คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาด่าผมในช่อง YouTube ผมไม่ได้นะครับนะครับ ด่าได้ครับคำสองคำ แต่ถ้าผมไปดูในหน้าเฟซคุณ ถ้าคุณไม่แชร์นะ ผมบล็อกคุณ แต่ถ้าคุณด่าผมแล้วคุณแชร์นะครับ ผมนี่ขอบคุณมากนะครับ มันคือความสุขผมนะฮะแบบนี้ผมชอบครับ ด่าผมเลยสักแปดล้านคนสิบล้านคนชอบครับ เป็นแค่ประชาชนทั่วๆไป ไม่มีปัญญาครับ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไป ไม่เคยคิดจะไปถือสา ไม่เคยคิดจะไปกระตุ้นกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ผมฝากถึงนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว อย่าไปอ่านคอมเมนต์มัน อย่าไปอ่าน ไม่ต้องบล็อก ให้มันพิมพ์ให้มันเขียนมันด่าเต็มที่ แต่ไปดูเฟซมันถ้ามันไม่แชร์ก็บล็อกมันนะครับ ส่งมันกลับไปที่เดิมมัน ไปที่ที่กันดารที่มันเคยอยู่กับผู้นำมันไงนะครับ ผู้นำมันก็มาจากถ้ำเนี่ย มาจากป่าจากเขาเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจตั้งพรรคขึ้นมาเป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาวสถาปนาตัวเองเป็นประธานาธิบดีนั่นนี่แบ่งอำนาจกันนะครับ ใครยอมรับครับ คนลาวในทั่วโลกเขายอมรับรัฐบาลลาวแดงเหรอครับ ไม่มี มีแต่พวกขี้ข้าอยู่อยู่ในสปปลาวครับ โดนเขาล้างสมอง ก็เชื่อเขา เขาบอกว่าประเทศเจริญก็โอเคส้มเซ้ยโดย ประเทศพัฒนาโดย คิดด้วยตัวเองไม่เป็น แค่คิดต่างจากรัฐบาลนี่ก็ต้องออกนอกประเทศแล้วนะครับ อันนี้นี่คือสปปลาวครับ ผมยอมรับไม่ได้ครับ ไม่อยู่กับความเป็นจริง ชอบอวยอยู่กับการโฆษณาชวนเชื่อ ชอบให้คนอวย เวลาพูดความจริงครับดิ้นนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ